โอ้โห เพียบ ปลาตะเพียนครับ โอ้โห วังมัจฉาสมชื่อจริงๆ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ Bobby Story Thailand นะครับ วันนี้เราจะพามา เที่ยววันที่ทุ่งแสลงหลวงฝั่งพิษณุโลกนะครับ ฝั่งด้านนี้เป็นเขตอำเภอวังทองนะครับ นู้นเป็นสะพานสลิงนะครับ วันนี้มากับครอบครัวนะครับ มา ลูกสาว ลูกชายแล้วก็ แม่นะครับ มากางเต็นท์ ตรงนู้นนะครับ เป็นจุดกางเต็นท์เราจะกางกัน ตรงนู้นนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นธารน้ำนะครับ ข้างล่างนี่ก็จะเป็น ฝูงปลา เยอะมากนะครับ เป็นจำพวกปลา ปลาเกล็ดนะฮะ ลูกชายกับ แม่นะครับ กำลังให้อาหารปลาเห็นไหมครับ ฝูงปลา ปลาธรรมชาตินะครับเนี่ย ถ้าเราหว่านอาหารปลาเข้าไปเนี่ยโอ้โห เยอะมาก นู่นนะฮะ ลูกชายลองเอาโปรยๆฟิล์มลองโปรยดิ เดี๋ยวดูนะโอ้โหเห็นไหมฮะ อันนี้คือปลาธรรมชาตินะครับ ไม่ได้เอามาปล่อยนะฮะ ปลาที่ทางเจ้าที่อนุรักษ์ไว้นะครับ แล้วก็เป็นจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวนะครับ ชอบมา ให้อาหารปลานะครับ จนได้ชื่อว่าจุดนี้เป็นจุด วังมัจฉานะครับ เนี่ยเพราะว่าปลาเยอะมาก นะคุณแม่กับผู้ชายครับ กำลังสนุกแล้ว ทางฝั่งโน้นก็จะเป็น ต้นน้ำนะครับ แล้วก็ล้อมรอบด้วยภูเขา วันนี้เราจะไม่รีบนะครับ เต็นท์ก็ยังไม่ได้กาง ใช้ชีวิต ชิวๆสักวันนะครับ ฝั่งนู้นนะครับจะเป็นฝั่งนครไทยนะครับ จะเชื่อมระหว่างสองอำเภอ ฝั่งนู้นอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นอำเภอวังทองนะครับ โดยที่มีแม่น้ำ กั้นกลางระหว่างสองอำเภอนะครับอำเภอวังทองกับอำเภอนครไทยนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งผมจะ ลงไปกางเต็นท์นะฮะเราจะกางเต็นท์ตรงนู้นริมน้ำ นอนฟังน้ำไหล นี่นะฮะ ถุงละสิบบาทถ้าใครอยากเลี้ยงปลาก็ หยิบได้เลยนะครับแล้วก็ ช่วย ทางอุทยานนะครับถุงละสิบบาทเท่านั้นเองครับ เดี๋ยวสักครู่เราจะให้ดูนะครับ จุดนี้ก็เป็นจุด กางเต็นท์คืนนี้เราจะกางเต็นท์กันอยู่ ริมน้ำนี่นะฮะ บรรยากาศสุดยอดมากครับ ห้องน้ำก็จะอยู่ด้านบนนะครับสะอาดมาก ถือว่าโอเคมากครับ เดี๋ยวมาให้อาหารปลากัน ดูซิมีปลาไหม ดูซิว่าตรงนี้จะมีปลาไหมโอ้โหมีนะครับแค่ยังไม่ได้ให้อะไรก็เห็นตัวปลาแล้ว โอ้โห เพียบ ปลาตะเพียนครับ โอ้โหวังมัจฉาสมชื่อจริงๆ ไปไม่หมดเลย สุดยอดจริงๆ เดี๋ยวเรา จะพามาดูบรรยากาศของ ห้องน้ำนะครับที่นี่ห้องน้ำสะอาดมากนะครับ จากสะพานสลิงขึ้นมาก็จะมีจุดล้างจาน แล้วก็เป็นทางเดินขึ้นมา เป็นห้องน้ำนะครับ ฝั่งซ้ายก็เป็นห้องน้ำหญิง แล้วฝั่งขวานี่ก็เป็นห้องน้ำของผู้ชายนะครับ สะอาดมากครับ ข้างในนี้ก็จะ เป็นภายในห้องน้ำฮะ แต่ว่าจะมืดหน่อย ก็เป็น ชักโครกอย่างดีครับ มีหลายห้อง มีห้องน้ำ ห้องอาบน้ำ อยู่ไม่ห่างจากที่เรากางเต็นท์นะครับ สะดวกแล้วก็สะอาดนะครับ ส่วนด้านหลังของผู้ชายนี่ก็จะเป็น ที่ ที่ฉี่นะครับ นี่ก็เป็นลักษณะของ ห้องน้ำ คร่าวๆครับ <laughs> ตอนนี้น้องฟิล์มเรากำลัง กางเต็นท์ ของสำนักงานอุทยานแห่งชาติ ทุ่งแสลงหลวง จังหวัดพิษณุโลก เราเช่ามา หนึ่งเต็นท์นะครับ แต่ กางยังไม่ค่อยเป็นกัน คืนนี้เราจะนอนกันตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรา กางเต็นท์แล้วก็ เหมานะครับ วันนี้เหมาเขาหนึ่งครอบครัว เราจะกางสามเต็นท์นะครับ วันนี้ อันนี้อีกหนึ่งเต็นท์ นี่ สักครู่นะครับ ขออนุญาตกางเต็นท์ก่อนนะครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้กางเต็นท์เสร็จ ตอนแรกว่าจะกางสามเต็นท์ ไม่เอาละ สองเต็นท์พอครับ นอนคนละ เต็นท์ละสองคน สุดยอดบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวเราจะ กางสองเต็นท์นอนตรงนี้ แล้วก็ นั่งกินข้าวกันอยู่ ส่วนท้ายนะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ ฟิลสุดๆ วันนี้เหมาเขานะครับ เหมาเขา อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงฝั่ง ด้านพิษณุโลกนะครับ เดี๋ยวสักครู่เราจะกินข้าวกันนะครับ
ญาติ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 เยอะ เยอะมากไปหมดอยากได้เขาเลย
วันนี้ก็มากับ แม่แล้วก็ลูกสาวลูกชายนะครับ
โอ้เนี่ย เข้าท่าดีแล้ว ไอ้เข้าท่าดีอะ
ตรงนี้จะมีป้าย ห้ามลงเล่นน้ำนะครับ เป็นจุดน้ำลึกนะครับ ถ้าเกิดเป็น
เรียกระบบครอบ
ฝนตกลงมาแล้วมีหน้าน้ำตรงนี้จะ ลึกพอสมควรนะครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่สนใจ จะมา กางเต็นท์รับบรรยากาศอย่างนี้ก็มาได้นะครับ ทุ่งแสลงหลวงฝั่งพิษณุโลกนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเป็นทุ่งแสลงหลวงฝั่งเพชรบูรณ์ ฝั่งนั้นจะเป็นลักษณะทุ่งหญ้านะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นลักษณะ ธารน้ำแล้วก็มี สะพานสลิงนะครับ เป็นจุดไฮไลท์แล้วก็มี ปลานะครับ ตรงจุดนี้ก็เรียกว่าเป็นวังมัจฉานะครับ ในน้ำเนี่ยปลาเยอะมากครับ เป็นปลาตะเพียน น่าจะเป็นปลาตะเพียนหางแดงนะครับ ถ้าถ้าจำไม่ผิด เยอะมาก แนะนำนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่ชอบลักษณะ กางเต็นท์บรรยากาศธรรมชาติอย่างนี้นะครับ ทุ่งแสลงหลวงจังหวัดพิษณุโลกนะครับ โอเคครับผม